สวัสดีครับโชคดีมีช่าง Channel นะครับวันนี้มีปัญหานะครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปล้างคาบูเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็คือน้ำมันยังท่วมอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เป็นเครื่องเบนซินชนปั๊มสูบน้ำนะครับก็คือปัญหาตัวนี้นะครับลูกลอยรั่วนะครับเห็นไหมมันจะมีพวกน้ำมันอะไรซึมเข้าไปในลูกลอยนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับบางคนลืมสังเกตตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าเวลาลูกลอยมันมีน้ำหนักเยอะมันจมนะครับมันจะไม่ลอยไปปิดน้ำมันนะครับนี่คือปัญหานะครับน้ำมันจะลงเรื่อยๆแล้วก็ ไอ้น้ำมันมันก็จะทำให้น้ำมันท่วมนะครับเพราะว่ามันไอ้ลูกลอยตัวนี้มันไม่ได้ดันเข็มเข็มน้ำมันไปปิดนะครับน้ำมันก็จะไหลลงเรื่อยเพราะว่า มันมีน้ำหนักเยอะเพราะว่ามีน้ำมันเข้าไปมันก็ทำให้ลูกลอยตัวนี้จมนะครับเพราะว่าปกติมันจะต้องมีอากาศอยู่ข้างในเวลามันนึกถึงสภาพห่วงยางอะครับเวลามีลมข้างในแล้วก็มันจะไม่จมมันจะลอยนะครับลอยก็เนี่ยครับลอยมันก็จะมีเข็มแล้วก็จะไปปิดตรงรูเนี่ยครับไม่ให้น้ำมันไหลลงมานะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือมันรั่วพอมันรั่วแล้วมันไม่สามารถที่จะดันลูกลอยตัวสีขาวเนี่ยขึ้นไปปิดได้นะครับดังนั้นเราก็ทำการไม่ยากครับตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีชุดอะไรขายนะครับถ้าสนใจก็ทางร้านติดต่อได้นะครับก็จะเป็นทั้งชุดเลยครับชุดซ่อมคาบูของไอ้พวก ปั๊ม ห้าแรงครึ่งหกแรงครึ่งนะครับได้หมดนะครับตัวนี้ เนี่ยครับจะมีพวกลูกลอยมีโอลิงมีนมหนูมีสกรูปรับจูนก็มีทุกอย่างครับครบเลยนะครับในชุดเดียวนะครับสนใจก็ติดต่อทางร้านเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับนี่ครับผมเปลี่ยนเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมลองดูน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วก็ว่าปิดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือไม่มีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ลองเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เพราะว่าขั้นตอนการใส่อะไรเงี้ยมันก็จะมีที่ผมลงไว้ให้อยู่นะครับการล้างคาบูอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้ผมจะมาบอกสาเหตุแล้วก็ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเดี๋ยวเราลองใส่แก้ปัญหาแล้วเราไปดูกันว่ามันจะหายไหมนะครับเนี่ยติดเรียบร้อยแล้วครับเครื่องติดง่ายนะครับน้ำมันไม่ท่วมไม่ไหลแล้วนะครับ สาเหตุก็คือที่เขามาซ่อมคือน้ำมันจะท่วมคาบูนะครับก็คือปิดพอเปิดน้ำมันเนี่ยน้ำมันท่วมเลยนะครับเพราะว่าลูกลอยมันไม่ไปปิดนะครับก็ตอนก็ถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองไล่เช็คดูนะครับพวกนมหนูอะไรเงี้ยถ้าเราจัดการเรียบร้อยคิดว่ามันสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมมองข้ามจุดนี้นะครับก็ไอตัวลูกลอยครับสังเกตดูนะครับถ้ามีน้ำมันหรืออะไรเข้าไปอยู่ข้างในนะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ปิด มันก็จะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับอย่าลืมนะครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ สั้นๆนะครับ